ช่วงนี้แล้วครับผมนี่ฮะ
ค่ะ ติ๊ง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 
นี่คือช่วงปากท้องต้องรู้ร่วมด้วยช่วยขายนะครับเรามี2ร้านที่จะมาช่วยขายกันเช่นเคยนะครับร้านที่คุณชัญญาจะไปแนะนำวันนี้เป็นร้านอร่อยจากจังหวัดสมุทรปราการครับชื่อว่าร้านโชคดีครับคาเฟ่ครับแต่ว่าร้านแรกวันนี้แหมผมจะเป็นคนแนะนำไป
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงรายหรือจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับคุณผู้ชมครับจะพาไปอุดหนุนสินค้าเกษตรปลอดสารจากแมคนีน่าฟาร์มครับผมจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราให้เจ้าของฟาร์มครับคุณขวัญชนกและก็คุณเชษฐการเหล่าสุนทรเป็นคนแนะนำครับในช่วงนี้ครับนี่คือช่วง
ค่ะ ปากท้องต้องรู้ร่วมด้วยช่วยขาย
ปากท้องต้องรู้ร่วมด้วยช่วยขาย
สวัสดีค่ะ
แม็กค่ะ
นีน่าค่ะ จากแมกนีน่าฟาร์มค่ะ
จากแม็กนีน่าฟาร์มนะคะบ้านของเรานะคะมีข้าวอยู่ทั้งหมดกี่ชนิดคะ
4 ชนิดค่ะ
ได้แก่
ข้าวเริ่มแรกเลยเราอยากจะแนะนำก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงู
ตอนนี้นะคะข้าวแรก ค่ะ
เป็นข้าว GI โดยที่มีเฉพาะถิ่นจังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ข้าวชนิดที่2นะคะ
ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะคะเป็นข้าวดีของจังหวัดเชียงรายค่ะชนิดที่3ของเรานะคะก็จะเป็นข้าว
ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิของเราเนี่ยทำเป็นข้าวกล้องด้วยก็เป็นข้าวกล้องหอมมะลิอินทรีย์ช้อปปิ้งของแมคนีน่าฟาร์มครบทุก500 บาทนะคะ เราจะมีของสมนาคุณให้ค่ะ
คือสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
และต้องบอกด้วยนะคะว่ามาจากรายการปากท้องต้องรู้ร่วมด้วยช่วยขายค่ะ
ปากท้องต้องรู้ร่วมด้วยช่วยขายค่ะหรือว่าถ้าใครอยากได้สเปรย์กันยุงก็บอกนะหลังไมค์
ได้ค่ะตื้อหลังไว้เลยนะคะ
นี่หลากหลายเลยนะฮะแต่ว่าสำคัญก็คือข้าว 4 ชนิดนะครับของที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จุดเริ่มต้นของแมคนีน่าฟาร์มของทั้งสองท่านนะฮะเกิดขึ้นเมื่อ
ค่ะ
10 ปีที่แล้วตอนนั้นน้ำท่วมกรุงเทพปี 2514 จำได้ใช่ไหมฮะมหาอุทกภัยสองพี่น้องก็เลยย้ายไปอยู่บ้านตายายที่จังหวัดเชียงรายครับแล้วก็ผันตัวเองทำเกษตรอินทรีย์ขายเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานนะครับผมนอกจากข้าว4ชนิดที่ทั้งสองท่านนะฮะทั้งคุณ
อ๋อ จำได้
แม็กแล้วก็คุณนีน่าแนะนำแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับของกินนอกจากจะมีข้าวขายกระป๋องละ180 บาทแล้วยังมีเมล็ดเจีย ดอกอัญชันอบแห้งและกระเจี๊ยบอบแห้งด้วย
ค่ะ
ของใช้ก็มีนะฮะยาดมยาหม่องน้ำมันเขียวสเปรย์น้ำมันตะไคร้หอมในราคาเริ่มต้นที่29 บาทและพิเศษสำหรับแฟนๆของปากท้องต้องรู้นะฮะซื้อข้าว9กระป๋องจ่ายเพียง888 บาทเท่านั้นรวมทั้งอย่างที่ทั้งสองท่านบอกไปว่าถ้าซื้อครบทุก500 บาทก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ขอให้บอกด้วยว่ามาจากรายการปากท้องต้องรู้ด้วยนะครับใครสนใจแวะไปที่เชียงรายติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 065-649-2878 นะครับ 065-649-2878 แล้วก็ Facebook แมคนีน่าฟาร์มนะครับผม MC and Nina นะครับผม Mac and Nina Farm by Organic Herb at เชียงรายนะครับจริงๆสั่งได้ทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ติดต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือว่าทาง
ค่ะ
Facebook นั่นเองนะครับ
confirm confirm ข้าวเหนียวเขี้ยวงูล้ำขนาดคือข้าวเหนียวเขี้ยวงูอ่ะจะแตกต่างจากข้าวเหนียวทั่วไป
ครับผม
คือเขาจะมีความเหนียวนุ่มอ่อนเขาเรียกว่าเข้าไปแล้วละลายในปากนะโอ้นี่นะชื่นชมสองพี่น้องด้วยนะน่ารักอะค่ะเป็นเด็กวัยรุ่นยุคใหม่
นะ
ที่มาขายสินค้าทางการเกษตรเนาะ
ใช่ครับด้วยนะครับมีความสุขการสำหรับวันหยุดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับและพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับปากท้องต้องรู้9โมงเช้าถึง10โมงเช้าทางช่อง8กดเลข27ครับวันนี้ตัวกับคุณชัญญะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ